สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสุขคนเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย เอฟ ซี ทางฝั่งไทยก็สบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวลุนคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวลุนก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะเห็ดเนาะ ไปเลาะเห็ดปวกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพุ่นแหล้วเนาะ อันนี้ก็อยู่ทงไห่ทงนาเนาะเมื่อคืนนี้สาวลุนก็ นอนอยู่ทงไห่ทงนาเนาะ นอนอยู่เที่ยงนา เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเลยไปลุ้นนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่า เฮาสิได้เห็ดปวกอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ คือโคกป่าเห็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็บรรยากาศมันก็ยังเศร้าๆอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศยังเศร้าอยู่เนาะเบิ่ง มันก็สีสีมืดๆในสักน้อยนึงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดเลาะเห็ดตามโคกตามป่าเนาะ จักสิพ่อหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องสลุนพ่อเห็ดปวกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่นี่สลุนเคียพ่อแม่พี่น้องนี่นี่สลุนเคียนี่พ่อเห็ดปวกอีกแล้วว่าสิเมื่อพ่ออีกแล้วนี่พ่อแม่พี่น้อง นี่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 สลุนพ่อเห็ดปวกอีกแล้วนี่ นี่นี่เบิ่งนี่นี่พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสลุนสิเก็บเห็ดปวกอีกคนเด้อนี่ นี่นี่นี่เบิ่งนี่นี่เห็ดปวกนี่พ่อแม่พี่น้องป้านี่พ่อแม่พี่น้องนี่ นี่นี่นี่สลุนพ่อเห็ดปวก พ่อแม่พี่น้อง มาเนาะแม่เพิ่นก็กำลังสิเก็บทั้งนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะเดี๋ยวสลุนเก็บเห็ดปวกกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เนาะพ่อแม่พี่น้อง เห็ดเนาะที่เฮาเห็นเฮาเก็บเนาะพ่อพ่อแม่พี่น้อง
เก็บแนวนี้แหละ
เก็บเดี๋ยวนี้เก็บเมื่อกี้นี่แหละเนาะนี่
แต่คนยากเลยบ่ได้
อันนี้
ถ่าย
อันนี้กระตาของชาวลุนเนาะ อันนี้ก็คือกระตาของแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตอนเก็บหายันคนญาติเนาะคนนั้นมาหลายชาวลุนถ่ายให้เบิ่งน้อยเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ เบิ่งนี่เนาะ มีแต่งามๆเนาะ มีแต่ดอกจุ่มๆพ่อแม่พี่น้องพูดนะ นี่กาผู้ลายหนึ่งอันนี้ก็ของแม่เนาะอันนี้ของแม่ก็จะเพิ่งกระตาเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าแม่พี่น้องเฮ็ดปวกเนาะ บ่เล่นเพิ่นจิ้มเอาโกดเนาะสลุดมาน้ำหลังเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะเบิ่งนี่นี่ นี่ หัก คือหักก่อยเลยนะเบิ่งอันนี้ก็ ดอกมันนะ เบิ่งแน่เนาะผู้บ่เล่นเพิ่นจีบเอาโกดเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอันเฮ็ดเฮ็ดปวกเพิ่น เพิ่นบ่ได้เอิ้นสลุนเนาะเพิ่นย่านคนได้เงินเนาะสลุนย่างมาน้ำหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นได้ผู้ เอากับลูกสาวเพิ่นลูกสาวเพิ่นได้น้อยหนึ่งเนาะ เพิ่นได้หลายกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ในพ่อแม่พี่น้องบ่อนเพิ่นเอาพุ่นเนาะ ผู้บ่เพิ่นเอาแตกแตนบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ เพิ่นเอาก่อนเนาะเพิ่นบ่ได้เอิ้นเพิ่นว่าได้ยินเสียงคนมาย่านเขามาญาติเนาะเพิ่นเลยบ่เอิ้นสลุนเนาะเพิ่นก็เลยเก็บถ่าเก็บก่อนเนาะ สลุนมานำลังเนาะเบิ่งดูเพิ่นเอาแตกแตนบ่เนาะ นี่ น้องเฮาก็เห็นเห็ดปวกอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่นี่นี่ นี่เนาะเดี๋ยวสลุนกำลังสิเก็บอะเนาะป้า
เคลียร์แห้งแค่นี้
เนาะ เดี๋ยวเฮากำลังสิเก็บอะเนาะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง นี่เนาะ เห็ดดอกใหญ่เนาะนี่ สลุนกำลังเก็บเนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องนี่ เนาะ เอาเอาดังบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัวพ่อแม่พี่น้อง สะออนเด้นี่นี่นี่ ดอกใหญ่ๆนี่พ่อแม่พี่น้อง
นี่เนาะเฮาแห่งเคลียร์แห่งเห็นเลยเลยเนาะ นี่ดูพ่อแม่พี่น้องผู้ ผู้แต่ดอกใหญ่ๆผู้ แต่ดอกใหญ่ๆมุกๆผู้ ผู้ ผู้ แม่นเบิด โอ้แซ่บเลยเนาะ เบิ่งนำกันหลายคนเด้อผู้ ผู้แม่นเบิดนี่ผู้ เห็นนำกันบ่ผู้ นี่ผู้ ฟังสาวลุนกับผู้เนาะ สับเอาสับเอา โอ้ เคลียร์ไปเรื่อยเห็นเรื่อยๆเนาะ นี่เนาะ เนาะสิเคลียร์ผู้ เห็นเคลียร์เห็นเรื่อยๆเนาะ นี่เนาะ นี่เนาะบ่าวเล่นก็เห็นอีกเนาะบ่าวเล่นก็สิห้องเช้ารุ่นมาเก็บนำเนาะนี่เนาะ มันอยากบานแล้วนี่ฮะ โอ้จะกันยังกัดหมดกัดมันเนาะผู้ เบิ่งดูผู้ แม่นบ่เบิ่งดูผู้น้องผู้โอ้ โอ้ มันอยากบานแล้วผู้ ผู้ ผู้ อืม
เพราะว่าที่งานจะไม่หนึ่งก็จะบนเอิญไปกัน
อืมเบิ่งดูผู้ โอ้ยบานหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูผู้ อืม
พวกมันจะเล่นคลิปอย่างเดียว
อืมผู้ สะออนเด้ อืมเคลียร์ลายจนดอกหักเนาะ ผู้ อืม เนาะผู้ เพิ่นก็มันก็อยากบานแล้วเนี่ย ป้าเบิ่งดูผู้ บ่สะออนบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ สะออนเด้ผู้ เนาะเฮาก็ให้สาวลุนสับเอา บ่าวเล่นก็ได้เต็มกระตาแล้วเนาะ เบิ่งเพิ่นสับเอา
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดนำสาวลุนเด้อเนาะ มาเด้อจ้ะ
สะออนบ่ ดอกบานหมดแล้ว
ดอกพุพู ส่วนนี้ก็พอดีขายได้นะ โบ
ยังรู้ อันนี้ก็พอแล้วได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดนี่เก็บใส่กระตานี่คาบออกไปโลดอันนี้ฮะ คาบออกไปทิ่มโลดเพิ่นนี่ พี่เขาแม่นโอ้ดอกใหญ่ลิ ดูนี่ นี่เนาะนี่ นี่ ดูดูพอ อืมสะออนเด้พอ นี่ นี่ ก็สิเคลียร์เบิ่งเรื่อยๆ เงามันอันนี้เอาละ จักหมุดกัดบ่
เอาเลย ตัวเงาอยู่ในดอก
เออมันจะเงาหมุดกินดอกมันบ่ ก็สิไปเบิ่งอีกสาวลุนเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นหมู่มันที่เพิ่นเก็บไปบางยานี่เนาะ เฮ็ดอิหยังเฮ้ยนี่ เฮ็ดอิหยังนี่
เห็ดผักมาปลูก
เบิ่งดูผู้ มุดมุดมุด มุดขึ้นอันนี้เฮ้ย เนาะ เนาะเบิ่งดู เบิ่งดูผู้ บานหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
เก็บเก็บเก็บ เมื่อวานนี่พอดีเลย
แต่แม่นเมื่อวาน พ่อเมื่อวานนี่พอดีงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู นี่ มาเด้อมาเก็บนำกันเด้อมาเด้อ โอ้เบิ่งเบาเล่นเสียวออกเนาะมันหกแหงดิน โอ้ หมูมันมาพี่เนาะ ที่ชาวรุ่นสับนะฮะเนาะพวก ป้า จุกเพือกอยู่พี่น้องเอ้ยพวก เนาะบ่าวเล่นกสิซับเนาะวันนี้
พ่อแม่พี่น้องเห็ดเฮาดอกจูม
คือบ่ไปนะ
นี่
ดอกบาน
นี่ก็คือดอกบานเนาะ
ใช้คาดบ่ได้เอามาแล้วคาด
นี่ก็
ยัง
ยัง
ยังยังยังบ่ได้ยัง
ฮะ
ยัง
โอ้ย
ยังบ่ได้เอาออกมา
ว่าสิเอามาเอาคาดไปคาดนาตอนแรง
เพิ่นพากันเลือกเห็ดอยู่เนาะ
เออเขา
โอ้ย